ກັບສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອง มื้อนี้ບ່າວໄທດຳກະพาพี่น้องมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเบี้ยมักแตงเนาะ เบี้ยมักแตงที่น้องอินกับบ่าวไทดำมาปลูกในมื้อนั้น ก็มาแต่เช้าๆพี่น้อง มาอยู่ไร่อยู่นาพี่แหละ เดี๋ยวสิให้พี่น้อง อ่า ได้เบิ่งเนาะ เบิ่งเบี้ยมักแตงที่เราปลูก บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง แดดยังบ่ออกเทื่อเนาะ ยังมีหมอกคลุ้มในบางส่วนอยู่ มาแต่เช้าๆ อันนั้นก็เป็นทางพ่อเนาะ พ่อกำลังตั้งตูบเฟือง ตั้งเถียงเฟืองที่จะนอนเฝ้าสวน สวนมักแตงของเราเนาะ เบี้ยมักแตงก็ออกแล้วพี่น้อง นะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะตัวนี้นะ ออกหมดแล้ว เดี๋ยวบ่าวไทดำก็สิพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะ เรามาอัปเดตสวนนำกัน แตกไวเนาะ เพราะว่าน้ำหดมันตลอด มันซุ่มอยู่ตลอดเนาะ มันก็เลยว่าแตกไวพี่น้อง เบี้ยงามๆพี่น้อง อืม บ่าวไทดำก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตเป็นแต่ละระยะระยะเนาะพี่น้อง สำหรับสวนมักแตง ก็ประมาณเดือนปลายก็ได้เก็บหมากพี่น้อง อืม เบี้ยกำลังออกงามๆเลย บ่าวไทดำใช้ขุมละสามเม็ดนะพี่น้อง ขุมละสามต้นสามแกน ออกว่างามพี่น้อง โอ้ ขุมนี้มีแมงมากินละ นี่แมงอยู่ทางลุ่มนี่ นี่ ศัตรูของมันพี่น้องนี่ อืม อ้าว ตัวนี้ก็หัก อย่างงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ออกหมดละ อันนี้ก็เอาขี้หมูมาใส่แล้ว เอาฝุ่นเนาะ ฝุ่นคอก เป็นขี้หมู เป็นขี้เป็ด ขี้ไก่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีพี่น้อง ใส่แต่ฝุ่นธรรมชาติเนาะ ใส่แต่ อ่า ฝุ่นคอก เป็นมูลของเป็ดของไก่ของหมู สำหรับขุมนี้คือจะเป็นบ่ออกเลยพี่น้อง ขวัดแกนก็บ่เห็นเนาะ คือจะแม่นมันเน่าแหละ เดี๋ยวบ่าวไทดำสิเอาเมล็ดมาใส่ตืมเนาะ เอาแกน เอาแกนมันมาใส่ตืม มันอาจจะเน่าเนาะพี่น้องเนาะ มันจึงบ่ออก บ่าวไทดำสิเอาใส่ตืม สิปลูกตืม ก็สิถมไว้ก็รดน้ำเนาะ ตัวนี้เป็นขุมที่มันบ่ออก รดน้ำมัน โอเค ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ออกแล้วพี่น้อง ก็ประมาณเดือนปลายเนาะ เราก็สิได้เก็บหมากเก็บผลมันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไทดำก็สิมาอัปเดตเป็นแต่ละระยะเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าสวนผักหอมผักบัวก่อนพี่น้อง เอางามพี่น้อง ก็ได้เบิ่งบรรยากาศตามหัวตามสวนไปพร้อมเนาะ ไปเบิ่งสวนผักบัวนำกันพี่น้อง สวนผักบัวสวนผักกาดเนาะ นี่ นี่ก็สิหว่านผักป้อมผักชี อ่า ผักบัวพร้อมพี่น้อง ผักกาดนำ อืม งามขนาดกำลังขึ้น เป็นผักกาดนานะพี่น้อง ผักกาดนา ผักกาดขาว นี่ก็จะเป็นผักบัว นี่ผักบัวพี่น้อง ผักบัวก็กำลังขึ้น เขียวงามขนาด ตัวนี้เราตั้งใจปลูกผักบัวเนาะ แต่ว่ามีแขนผักกาดลงนำหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนที่เราหว่านผักกาดแท้ๆเนาะ ก็อยู่ทางเบื้องนี้พี่น้อง ที่เราหว่านผักกาดกำลังขึ้นคือกันพี่น้อง มีผักกาดผักชีนำเนาะ นี่นี่ก็เป็นผักกาดที่เราหว่าน มีผักชีนำพี่น้อง นี่ผักชีก็กำลังขึ้นนะผักชีต้นน้อยๆพี่น้อง ผักชีเบื้องนี้กำลังขึ้นเนาะ เบื้องนี้นะ แต่ว่าทางเบื้องนี้ขึ้นใหญ่หน่อยหนึ่งละบ่ได้ออกไปเวียกเนาะ มาสวนนี่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิมีประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักวางจักอาทิตย์กะบ่าวไทดำก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับสวนผักสวนหมากแตงของเฮาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไทดำก็สิรดน้ำหมากแตงก่อน แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะพี่น้อง สบายดี